ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวแซมอีสานบ้านโคกพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดป่ากันครับผม ครับมาหามื้อนี้ก็จักจะมีบ่ครับผมลองมาหาเลาะดูครับผม มาหันกะ ย่างเก็บได้สักพักหนึงแล้วครับผม เบิ่งในตะกร้าครับผม นี่ครับเก็บได้พักหนึงมีแต่ดอกบานๆครับพี่น้อง นี่ก็เห็นอีกแล้วดอกหนึงครับผม ลองมาหาเบิ่งครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้มาหาโดนแล้วครับผม เห็ดหน้าขาวครับ ไปกันต่อครับ อีสานบ้านโคกหาอยู่หากินครับผม ต้องมาย่างเลาะป่าเบิ่งครับผม มีเห็ด หน้าขาวนี่ก็ออกทุกระยะแล้วครับผมเห็ดหน้าขาว พี่น้อง เออเจออีกแล้วครับผม ส่วนมากก็จะเป็นดอก บานเลยครับผมพี่น้อง ครับไปทางพี่ครับ อืม มีดอกหนึ่งครับผม โอ้ยแต่ดอกบานๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ หาอยู่หากินครับผมอีสานบ้านโคกครับผม ไปทางนี้ครับผม นี่ครับอีกดอกหนึงครับผม พี่น้อง โอ้ ก็ยังดีที่มีให้เก็บครับผมมาสายๆมื้อนี้ นี่เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วแหละพี่น้อง หากันไปเรื่อยๆครับผม หาเบิ่งชมบรรยากาศ อีสานบ้านโคกครับผม ก็สิย่างหาเลาะนี่แหละครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ไคแน่ฝนบ่ตกครับผม ครับผมไปกันต่อครับ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับผม แกงกินคือสิแซ่บพี่น้อง มาหายามใดก็ ก็ได้อยู่ครับผม ครับผม ไปกันต่อครับ นี่พี่น้อง อีกแล้วครับผม ดอกบานเออ นี่ครับผม ไปต่อครับ อู้นี่พี่น้อง ป๊าดเห็ดอิหยังเนาะบาดนี่ อู้ สร้างว่าแม่นเห็ดบวกเนาะพี่น้อง นี่เห็ดหยังเนาะนี่พี่น้อง กินได้บ่นี่ โอ้พี่น้องเห็ดอิหยังนี่พี่น้อง เกิดซาบลาบได้ครับผม ผู้นี้ครับ มีเมียกเมียกน้ำเด้พี่น้อง เป็นเมียกเมียก ไปพี่น้องบ่กล้าเก็บหรอกเด้อพี่น้องเห็ดหยังนี่ ไปครับไปกันต่อครับผม เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับผม อ้าว นี่ครับผม ไปต่อครับ อู้นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วครับผม เห็ดหน้าขาวครับผมอุ้ยสองดอกติดกันเลยพี่น้องโอ้ยสวยงามมากครับผม นี่ มา ก็ยังเจอเหมือนเดิมครับผม มีเรื่อยๆครับผม แต่ว่าที่เป็นขายาวๆแน่พี่น้อง รู้สึกว่ามันจะโดนฝนมาหลายมือแล้วครับพี่น้อง ไปต่อครับผม นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง สองดอกครับผม นี่ดอกกระตูมครับผม อู้นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว นี่พี่น้อง นี่ครับผม ดอกบานเลยครับผม ดอกนี้กำลังงามครับผม เจออีกแล้วพี่น้อง เก็บครับเก็บ อ้าวธรรมชาติของเรายังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ ธรรมชาติอีสานบ้านโคกครับผม หากินกันไปครับผม ไปครับ เจออีกแล้วพี่น้อง อืม ดอกบานเลยครับดอกนี้ เจออีกแล้วครับผม นี่ครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่น้อง น่าจะโดนแบบ โดนฝนมาหลายวันแล้วครับผม ฝนชุบหนัก วันนี้ฝนก็ไม่ตกครับผม ไปต่อครับ นี่ครับพี่น้อง หาชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับผม เอ่อเห็น เมื่อกี้ก็เห็นคนมาหาเห็ดอยู่ออกไปอยู่ประมาณ สี่ห้าคนนี่แหละครับผมนี่ก็มาหลังเขาครับผม เพิ่งเขามาครับผมอยู่บ้านอยู่บ่ติดครับพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดมาหาเบิ่งธรรมชาติป่าครับผม ได้พอเก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับผมพี่น้อง ก็จังคอยเป็นรุ่นกันนะครับว่าจะได้หลายจะได้น้อยครับผม มื้อนี้ มาค่ำๆ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่มีแดดเลยพี่น้อง บ่ได้พอแดดหลายเที่ยแล้ว โอ้หลายมื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ปิดโบถือครับพี่น้อง เออก็เหลือเด่นเขาละพี่น้อง ครับผมบ่ว่ากันครับผม ธรรมชาติหาอยู่หากินครับผม หากันทุกคน ได้กันทุกคนครับผม ไปครับ นี่ครับพี่น้อง พออีกแล้ว ดอกน้อยๆบาทเลย นี่เห็ดเห็ดหน้าขาวน้อยนะครับ พูนอีกครับผมพูนอีก ดอกใหญ่อยู่ครับผมพี่น้อง อืม สวยๆครับ ไปต่อครับ พี่น้องพออีกแล้วครับผม เห็ดหน้าขาวครับผมนี่ดอกหนึ่งครับคุณครับดอกหนึ่งครับ คุณอีกครับดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง ผมเก็บครับผม นี่ เห็ดหน้าขาวขายาวๆครับผม แป้งเห็ดหน้าขาวครับผม เก็บกันประจำครับผม เห็ดนี้ออกได้ ทุกเวลาครับ นี่ครับ แจ๋วแจ๋วครับผม เห็ดยังครับพี่น้อง อุ้ย เห็ดเหลืองหรือเปล่าพี่น้อง อู้เห็ดเหลืองอีหลีพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมาพอเห็ดเหลืองหน่อยพี่น้อง เฮ้ย มันเกิดอยู่ตรงนี้เอง ทางบ่มีหลายๆนั่นเนาะพี่น้อง ยางไหนยางมาพอเห็ดเหลือง เหลืองอ้อยห้อย โอ้ย ปีนี้แต่บ่ค่อยออกพี่น้อง สุดก่อนปีก่อนปีแล้วนั่น ออกดีดีพี่น้องเห็ดเหลือง แต่ปีนี้นี่หายากครับพี่น้อง จักว่ายหายไปไสเบิด นี่เห็นอีกแล้วครับผม เห็นหน้าขาวครับ เห็ดแซ่บๆ นี่ครับผม ได้เห็ดเหลืองดอกน้อยดอกหนึ่งครับพี่น้อง หาเทียมีหมูอีกหาอีกจักน้อยครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าขาวครับผม อีกดอกหนึ่งครับดอกนี้สุแล้วครับผม โอ้ หาเชิงอย่างยากแน่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดหน้าขาวครับผม ไปต่อครับ นี่พี่น้อง พออีกแล้วเห็ดหน้าขาว ดอกกระตูมกำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับผม เห็ดหน้าขาว อู้นั่นครับพี่น้อง นี่หน้าขาวครับผม เห็ดหน้าขาว ดอกงามๆครับผม สองดอกครับผม นี่ครับสองดอกครับพี่น้อง นี่ก็พอได้เลยครับพี่น้อง หาต่อครับผม นี่เห็นอีกแล้วพี่น้องดอกนึงนี่ นี่สองดอกพี่น้อง นี่ดอกนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับดอกนึงพี่น้อง นี่ครับผม เริ่มได้แล้วครับพี่น้อง ไปกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องเจออีกแล้วครับผมเห็ดหน้าขาว นี่ครับผม หนึ่งดอกครับผม ทางนี้ครับผมสองดอกครับผม นี่ครับผม เริ่มมาแล้วครับผม หากันไปเรื่อยครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ แห่งป่า กับทีมงานแซมอีสานบ้านโคกนะครับผม นี่ครับสองดอกเห็นอีกแล้วครับผม หน้าขาวครับผม นี่ หนึ่งดอก เจออีกดอกที่สองครับผม สองดอกเรียงกันเลยครับผมพี่น้อง ไปกันต่อครับ ยังพอมีนะครับผม เห็ดหน้าขาวมาหาที่ไรก็ได้ทีนั้นเลยนะครับผม ไม่น้อยก็มากครับผม ยังไงก็ตามรุ่นกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ไปกันต่อครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง โอ้โหดอกนี้ใหญ่จริงๆครับผม โอ้โหเจอดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม สวยงามมากครับพี่น้อง นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆครับผม สวยงามครับผม ไปต่อครับพี่น้อง อู้นี่ครับพี่น้องเจออีกแล้วครับผม โอ้โห นี่ เห็ด หน้าขาว อู้หนึ่งอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม สองดอกดอกกระตูมครับผม สามดอก นู่นอีกครับผมพี่น้อง นี่พี่น้อง สี่ดอกครับผม มีอีกไหมพี่น้อง อู้นั่นดอกเน่าพี่ ไปต่อครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็หาเห็ดมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับผมรู้สึกว่า ฝนมันจะตกครับผม ก็จะได้กลับบ้านก่อนครับมื้อนี้ได้กับข้าวแลงเลยครับผมหาเห็ดได้พักหนึ่งครับผม มาเบิ่งเลยครับผมเห็ดหน้าขาวครับ พี่น้อง พอได้อยู่ครับผม นี่ครับ แล้วก็ ขุดจีโปมนั่นเลยครับพี่น้อง ได้กับข้าวแลงสองอย่างเลยครับผมพี่น้องนี่จีโปมครับ นี่ครับผม ได้หลายเติบอยู่ครับผม ครับผมก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แซมอีสานบ้านโคกเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้แซมอีสานบ้านโคกโคกอะ สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ